Toyota Innova รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ เบาะหนังภายในเบาะหนัง เกียร์ออโต้สภาพที่สวยไม่เคยติดแก๊สนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ เดิมๆหาไว้ใช้งานนะครับ แนะนำเลยนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ ชมรอบนอกนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ นะครับผม ครับ เบาะแถวสามพับได้นะครับผมเมื่อพับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยจะกว้างขวางมากๆนะครับผม ครับ ภายในสวยครับผม ราคาคันนี้นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีค่าโอนนะครับผมมีบริการจัดส่งถึงบ้านนะครับผม สนใจทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ